ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้แตงโมพารวยก็มาอยู่ที่หอประทับปู่ชีปะขาวเนาะค่ะ ก็เป็นเช้าวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ ก็สิได้มาตามแนวทางให้พี่ให้น้องเนาะค่ะ ว่าปู่สิมีแนวทางทางใด สิมีรายวันให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี สายบุญเฮาบ่หรือสิมีแนวทางวันที่หนึ่งบ่เนาะค่ะเนาะค่ะ จั่งใดก็จั่งไปติดตามรับชมรับฟังปู่เนาะค่ะเนาะค่ะ ไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเลยเนาะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้เป็นเช้าวันที่เท่าใดก่อนวันที่ยี่สิบ
ยี่ยี่สิบ
สิบ
เก้า
เก้าแล้วค่ะ
เก้า
ค่ะค่ะ
แม่ครู
วันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะ
ยี่สิบเก้าแล้วนะครับ
มื้อสันวันดีคือเก่าล่ะมื้อนี้ก็ได้
ค่ะ
<laughs> เป็นวันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะ คือมื้ออื่น คือวันที่สามสิบ
สามสิบค่ะแม่ครู
อ่าวันที่สามสิบคือเสี่ยจวนเพิ่นเพิ่นจองกฐินเนาะค่ะ
ค่ะ
ทางวัดหนองดงพุ่นล่ะเพิ่นก็แม่ครูก็สิไปร่วมนำเพิ่น
อืมค่ะ
แล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดวัดบ้านเตาไหอำเภอเพ็ญเนาะค่ะ
ค่ะ
เป็นกฐินแม่ครูก็ไปจองนำเพิ่นวันที่สามสิบเอ็ดให้ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ฝากร่วมบุญมานำหลายผู้หลายคนอยู่ค่ะ แล้วก็วันที่เจ็ดวันที่เจ็ดมื้อแห่เนาะค่ะอยู่อยู่วัดปู่เททองที่ที่แม่ครูไปสร้างพญานาคสร้างพระสังกัจจายน์แล้วมื้อนี้ก็สิพาไปคือเก่าล่ะไปเบิ่งพญานาคไปเบิ่งพระสังกัจจายน์ว่าเพิ่นสร้างฮอดไสแล้วเนาะค่ะให้ว่าเพิ่นว่าสิลงสีในหมู่บ้านอากาศมันครึ้มหั้นนะย้านฝนตกว่าซั่น
อืมค่ะ มื้อเช้านี่ก็ฝนตกปรอย
จั่งว่ามันก็ลงบ่ได้เพิ่นว่าย้านมันย้อยมันหยังก็จั่งว่าสิเข้าไปส่องเบิ่งอยู่ดอกมื้อนี้เอ่อบอกบุญมาเนาะค่ะแล้วก็วันที่เก้าวันที่เก้าอยู่วัดโนนจำปาเป็นกฐินคือแม่ครูจองอยู่สามวัดนะคะ
อืม
สามวัดแต่ว่ามื้อมื้อวันที่สามสิบนี่ไปร่วมกับเสี่ยจวนเพราะว่าเพิ่นจองไว้สองวัดของเสี่ยจวนคือวัดบ้านดอนภูกับวัด
ๆสาม
ดงสะพังทองสามแม่นบ่
น้องไซด้วยค่ะ
โอ้บ้านหนองใสนำวัดวัดบ้านหนองใสแต่บ่ทันรู้จักมื้อนะคะบ้านหนองใสจักมื้อใดได้จั่งแจ้งใหม่เนาะ
ค่ะแม่นค่ะ ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เดี๋ยวแม่ครูสินิมนต์ปู่มื้อนี้พอไหวบ่มาบ่มีสายตัวละ
อืม
เพิ่นว่าอันนี้ฮอดไปแม่ว่าซั่นเอื้อมบ่อันอันลงให้เบิ่งได้เด้อรับได้รับไปเด้อ
ค่ะ
อืมคือตาฮักแท้
โปรย ค่ะโปรยทานยังว่าผู้ใดอั่นไปวัดบ่ได้กลับตัวเปล่ายังว่าได้กระเป๋าผู้ละใบ
ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าใส่เงินล้านนะแม่
ค่ะกระเป๋าใส่เงินล้านเงินแสน สาธุนิมนต์ปู่ชีพขาวพ่อปู่ตาทุกเอ้ยมื้อนี้เป็นวันศีลวันพระลูกหลานได้ นำดอกไม้ธูปเทียนนำถวายปู่พร้อมทั้ง อยากนิมนต์ปู่นี่ล่ะปู่มื้อนี้ก็ลูกหลานก็มาขอเพิ่งพาบารมีปู่แล้วก็มารับขันลูกหลานนิมนต์เด้อปู่เด้อ อืมอันนี้คือขันนิมนต์เนาะลูกเนาะ
จ้ะปู่
อืมมื้อนี้เป็นวันศีลวันพระนะลูกอืมสักการะบูชาดอกไม้ธูปเทียนลูก
จ้ะ
ร่วมถวายนะลูก อืมบุญหลายสายยาวเด้อลูกเด้อ ได้ช่วยกันเฮ็ดกันสร้างทางพุทธศาสนาลูกอืม พญานาคใกล้สิเสร็จสิ้นแล้วเด้อลูก อืมด้วยบุญบารมีของอีนางหล้าพาหมู่สร้าง อืม พ่อก็เห็นสมควรแล้วเดะล่ะลูก อืม สมควรที่จะได้โปรดภายลูกหลาน ชาวโลกเนาะลูกเนาะ อืม ถามว่าลูกหลานสิมีโชคมีลาภบ่แม่นบ่ลูกอืมวันที่หนึ่งเนาะลูกเนาะ
จ้ะปู่ จ้ะ
เอาปู
มีลูก มีเด้อลูกเด้อ
สาธุ
อืม อืมสิได้ช่วยสร้างพระสังกัจจายน์องค์ใหญ่เด้อลูกเด้อ
จ้ะ
ด้วยบุญบารมีเก่าของอีนางหล้านำพามาเด้อลูกเด้อ จั่งได้เฮ็ดได้สร้างลูก ถ้าบุญบารมีบ่สูงบ่ได้สร้างเด้อลูกเด้อ
จ้ะปู่
อืม คำสั่งของปู่ชีพขาวเด้อลูก เป็นองค์ปู่ใหญ่ลูก อืมได้นำพาลูกหลาน ชาวโลกได้ช่วยกันสร้างเนาะลูก อืมเอาดีลูกดี อืม เออ โอ้ที่ผักขาวพานไปเลย มาในวัดเสียงโบตาเสียงดังฟังชัด เมื่อไรว่าคอคือเพิ่นเรา เมื่อไรใช้ไมโครโฟน
สาธุ
คนเสียงดังฟังชัดเนาะ
จ้ะปู่
ยกไก่ไปไหนไก่ได้งี้พอยกไก่ไปไหนไก่ได้งี้ว่าท่านว่า มาหาวได้เท่าแท้พอว่าท่านว่า
แต่ว่าในวันก็อยากมาเบาอยู่นี่เดี๋ยว เพราะว่าธรรมดาเลย เอ้า อ้างว่าจังไหนลูกว่าจังไหน อ้างผู้ใดสิถวายหนังขาว่ามาลูก
จ้ะ
เบิ่งเล่าไว้เก้าสิบห้า อ้าวนั่งเปิดปัดตื้อปัดใจร่วมถวายนะลูกเนาะร่วมสั่งร่วมแปลงน้ำปาดเอาพอกันเสียไหวพ่อนให้ทุกร้านให้ทุกดีไม่แห้งให้ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานให้เงินไหลน้องให้ทองไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าทุกผู้ทุกคนนะลูกเราหันใจได้พอแล้วเราได้หลายวันทันฟังกับว่าท่านว่าท่านเว้าเอาเว้าเอาเว้าเอาจากผู้ใดที่งานเว้าแม้ว่าว่าหางแห้ง
ค่ะ
ว่าไม่พันงานเว้าหรอกพอเว้าที่ผู้อย่างนั้นอืม เอาเอาโชคโชคหวานหวานรำรำเรื่อยเรื่อยแล้วลูกเด้อ
สาธุค่ะ
สาธุ
อันนี้พอรับเลยเรียบร้อย มาที่เรื่องหนังหวานรู้จักว่า
ในทางซ้ายปู่บัดนี้ทางซ้ายค่ะ
ก็วันนี้ทั้งชาย
ค่ะพรพระรวยเด้อค่ะเด้อเฮ็ดบุญนำปู่ค่ะ
อันนี้ของอีนาง อีนางพรพารวยเอาพรพารวยร่วมบุญร่วมกุศลน้ำนะลูกเนาะเอาให้จะเริ่มก้าวหน้าแล้วลูกเด้อกิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าถึงไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หมานอีกว่าเราพอหมดเป็นนะจังถือว่าไม่คัดถือโตถือไม่เลย
นั่นซะ
พักแรงเนาะ
อันซื้อไว้แล้วอันถือบ่น้อปู่
อันถือไว้ไว้วัดนี้ว่าไปเอาไม้แล้ว
บ่เอาไว้ติปู่
ไปเอาไม้อีกแล้ว
จ้าสา
มันบ่ท่านได้หลาย
ท่านได้หลายโอ้
เอาไปซื้อเพิ่มอีกแล้วคน
ย โอ้โอ้ยสาธุ
เอาเองแล้วเองพอเอาเองแล้วว่าท่าน เอามือนี่เป็นมือฉันวันดีวันที่เช้าข้าวหมดมือหมดเป็นไหมวะ
ค่ะ
ปู่
เช้าข้าวหมดมือหมดเป็นเพราะว่าถือไปเที่ยวฟังเล่ารู้ไร
อืม
เขาถือหูจักพอว่าเนาะว่า เพราะว่าที่ไปเที่ยวฟังเล่าข้ามสะพาน ข้ามขัว ข้ามขัวไทยเราว่าไทยว่า แต่ว่ามาหาให้คือที่ไปว่าไรหรอก สะพานที่ผ้าหัก นักทุ่งหลายว่าท่าน กับผู้ใดก็กับฝนพารวยฝนกับว่ามันธรรมดาใกล้ที่คลอดแล้วเขาว่า นักว่าท่านข้ามขัวว่าไรหรอกว่าท่านแต่มีแต่อีพอน่ะหรอกไปผู้เดียวว่าท่านไปกับว่าหนักว่าท่าเลยแหละพอเหาะเหินเดินอากาศไปได้ เออไปฟังเล่าพอไปฟังเล่าถึงไปถืออีหยังพอว่าทางวางเอ้าที่ไปหาถือน้าไหวมาแกงกันแล้ว น้าไหวมาแกงดูเมืองไทยมันแพงไปถึงเมืองเล่าดีกว่าเพราะว่า พอถึงไปหาทอง ตอบตอบร่องร่องมองมองคนนี้ ไปหาป่าท้องไม่ขาดคือมีตะคือไหลไหลตกตกมองมอง ลูกหลานพอหมดทุกผู้ทุกคนนั่น เออเขากำลังขาย ถือบ่ถือร้าย ถือบ่ เราไหวถือถือว่าแพงได้พูดนะว่าดังทีเลย
หน่อหวายติปู่
เราไหวถือถือว่าแพงได้
อ๋อ
ถือถือพอถือถือว่าค่ะ เอาว่าถือพ่อก็เอาแต่ตัวไม่ว่า ว่าคือเท่าไหร่มาขายมาไหวเท่าไหร่มาเท่าไหร่มาเท่าไหร่มาทอแขนเขาว่าทั้งทีอ้าวว่าว่าจังไร พอถามราคาพอว่าไปถามอ่านนะ นอหวายมาตาทอไหลพอว่า ราคาหัวจักว่า มันเป็นราคาเมืองไทยจากว่าเพราะว่าเขาใช้เงินเกเขาจักเงินเกว่า เงินเกลือกระดาษ ร้ายหลายแต่ว่าราคาบ่แพงนะนะ มาหาที่เคยเห็นว่า
บ่ปู่
ว่าเคยเห็นนักเทือเดี๋ยวพอสิพาไปเที่ยวแล้ว ขั้นว่าเคยเห็นอาหารการกินน้ำยานอกยาน้ำไม่มั้ง นอหวานนอใหม่ เฮ็ดกาไม่เฮ็ดกาด่างแห่งกาไม่ ป่าที่เข้ามาหลายครั้งเลย นอหวายขายจากหวานพอว่า เขาว่ามือนี้วันที่ที่คิดก็ ขายเฉพาะมือนี้กับพ่อว่าค่ะ เออขายเฉพาะมือนี้วันที่เช้าเก้าแล้วพอแล้ว เอาผู้ขากับคือรถขายได้ ผู้ขากับว่าเอาแพงหลายพ่อคือรถขาย เอาเท่าไหร่พอกับเริ่มถาม เอาเก้าสิบบาทว่าท่านบาทที่โทรมาคือแพงแท้ว่าว่ามันว่าแพงดอกพอมันถือเขาว่ามันถือ ถือว่าท่านขายได้เท่านี้แหละ บาทนี้พอปะต่อได้ว่าว่าท่าน เขาขายมาแล้วเก้าสิบ ต่อจากดีที่ผ่าบาทเท่านี้นะ ต่อจากดีที่ผ่าบาทได้ว่าพอว่า พอว่าแต่ไก่ อ๋อขั้นตั้งท่านขั้นเป็นอีพอเอายี่สิบห้ากันยี่สิบห้าว่าท่าน โดนไถ่พ่อเฉยไหม จากเก้าสิบเหลือยี่สิบห้าบาท เพราะมีไผ่ถือไรเว้ยคันว่ามันพอนะ โดนไถ่พิเศษว่าท่าน ยี่สิบห้าบาทพอ ขาดครึ่งกระตามมั้ง เอออยากหันอีพอว่าท่านถือคักถือในว่าท่านเอาเอา เอาก็เอาพอก็ได้ว่าพอก็เลยอุดหนุนเนาะ เขาก็เลยว่า เอาแต่อันนี้ว่าพอ เอาแต่น้อหวายว่าเอาน้อใหม่นะมันเป็นพ่อว่าทางน้อใหม่กับที่รถหายไป ขายถือถือคือกันว่าทางน้อใหม่ น้อใหม่ขายกองจักบาทพ่อเขาได้ถาม น้อใหม่กองว่าจักบาทพ่อเอากี่สิบบาทกับพ่อดอกว่าทาง กองละยี่สิบบาท ถือว่าถือชุดแล้วพอถือชุดแล้วว่าทาง แต่ว่ามืออื่นว่าขายไม่ขายแต่มือนี้ว่าทางมา ขายแต่วันที่เช้าก่อน
แกงมื้อนี้เนาะปู่หวายกับหน่อไม้เรา
แต่มือนี่
อ๋อ
นอไหวแกงใช้นอใหม่
ค่ะปู่
มิแต่นอใหม่กับนอหวายมิแต่นอหวายกับนอใหม่ แกงใช้กัน
แกงใส่กันเนาะปู่
เออเอาแกงใช้กัน ได้ทุกอย่าง แค่นี้พ่อเขาได้กินเรื่อยๆก็เมื่อวานเขาได้กินแต่ว่ามือนี้ไปเห็นมันงามค่ะ
อืม
ป้าตั้งแต่จังว่าขาตัวไทยพอเนาะ มาตะเก้าสิ เราต้องเหลือยี่สิบห้าบาท ถือว่าถือคักแล้ว หาถือว่าได้ ได้เท่าไหร่ เออได้คักได้แน่กันนังวะ นั่นล่ะมาดิไปเที่ยวฟังเล่าบ้านเนี่ยต่อไป ต่อไปว่า พ่อที่กลับมาได้ว่า
ค่ะ
กลับมาไปใช้ได้ว่า ทั่วประเทศอีพออีพอคือไปได้เมื่อถึงหวังทุกแขกไปยังจังสิไปว่าไร ค่าน้ำมันก็ว่าได้เสียค่ารถก็ว่าได้เสียค่าเครื่องบินก็ยังว่าได้เสียอยู่ นั่งเถอะ นั่งเถอะเอาขาคืนหางเพิ่มว่าไม่ใครว่าถามเอานะพอแต่ข้องนี้ล่ะ อืม พ่อก็ว่าคือให้ค่าเครื่องบินเขาแล้ว ถามว่าถามพ่อก็จกเงินไว้ถามเขาเอ้า คือให้ค่าเครื่องบินเด้อผู้ไปทางไกล ก็ริโตนเขาเนาะ เออพ่อก็เตรียมเงินไว้ให้เขา เตรียมไว้เขาก็ว่าถามไหม แปลกเนาะแปลกว่าผู้ใดว่าแปลกว่า แต่ว่าเครื่องบินเครื่องบินเมื่อไม่ถึงบินคืนหูจักว่า หูจักหมายเลขเท่าไหร่วะอีนั่งนกเปีย
อืม
หูจักว่าหูจักหมายเลขคืนว่า
รู้จักถามปู่แล้วหมายเลขเครื่องบิน
หมายเลขเครื่องบินมันไปทางไกลเนาะอ๋อ ไกลตึกเขาเรามีหมายเลขเขียนไว้ข้างหน้าไง เขียนไว้ข้างหน้าว่ากันคือ สามเก้าเก้า
อืม
เขียนไว้ข้างหน้าว่าสามเก้าเก้า หมายเลขเครื่องบิน เพราะว่ามันไปทั่วประเทศไทยเนาะ เอาเราไม่หมายเลขของไทยของบ้านได้จำจังจะคืนได้ ขั้นจังทันกับคืนว่าได้ สามเก้าเก้า เขาว่าจองตั๋ว วันที่ยี่สิบเก้าเขาว่าจะจริงไหม
ให้ไปจองวันที่ยี่สิบเก้าเนาะปู่
อืมว่ามาว่ามา ไว้เท่านั้นล่ะ เอาพ่อก็จำได้หมายเลขทั้งหมด
อ้าว ยี่สิบเก้ากับมื้อนี้ตัวนี้ปู่
แต่มือนี่แหละว่ามันมืออื่นไหมขั้นมืออื่นเป็นวันที่สามสิบลูก ขั้นมือนี่เป็นวันที่ยี่สิบเก้าขั้นมือว่านเป็นวันที่ยี่สิบแปดกันยังว่ามาทางเป็นเนาะ มืออื่นผัดวันที่สามสิบ มือฮื้อผัดวันที่สามสิบเอ็ด มือต่อไปผัดเป็นวันที่หนึ่งวันที่ ลูกหลานแต่รวยรวยแล้วก็รวยพวกน่ะ เพราะว่าคือไก่แท้เขาว่าทาง ถือว่าได้ว่าเลี้ยงทิพย์อีหลีที่เขาว่าทางเพราะว่าเลี้ยงทิพย์เอาว่าท่านว่า มาเลี้ยงทิพย์ผู้ใด ผู้ใดทุกผู้ใดหนักมาอธิษฐานไปที่บ้านแม่ครูบ้านเลขที่เท่าไหร่ บ้านที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งเนาะปู่
อันนี้วันที่หนึ่งเออมาเลี้ยงทิพย์แต่ว่าต้องจับวัดทิพย์เลยอีนั่งว่าเกียว่าว่าเขียนเอกแล้ว
อ่ะปู่
เออว่าว่าเขียนเอกเขียนเขียนไว้ได้ เขาเออที่หยังเขา วัดทิวเนาะ
บัตรคิว
วัดทิวหมายเลขไหม
อืมบัตร
เออ
บัตรคิวปู่
วัดทิวนี่นี่หมายเลขคือ เอาเก้าสิบคน
เก้าสิบ
เอาเก้า สิบคนแล้วลูกเด้อ วันที่หนึ่งเฮ้ย
อืม
เออเขาว่าเพราะว่าไม่จำกันจำกัด บัตรที่แรกเพราะว่าที่เอาที่ขีดมา ป่านนี้ลูกหลานพอมันหลายคนเนาะ มันหลายคนว่ะ เขาได้ว่าอ่ะจักเก้าทิพย์เข้าไปเฮ็ดบัตรคิว เก้าทิพย์พอดีแล้วได้ให้มันเกินแล้ว
อืม
เออคาดไว้อืม มันที่กายไว้หน้าจังสันว่าไรดิ กายที่ง่วงว่าไรดิ เก้าทิพย์บาทต้องจัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย เด้อจำไว้เด้อ มันน่าสงสัยไปบ่ เขาได้สงสัยเองอย่าง พ่อที่ไปเบิ้งพระยานะ ปูอนันตนาคราชถึงโกธนาคราชตอนนี้ จ้างเจ้าฝนหน่อยล่ะพ่อยานเจ้าฝนหน่อยว่าที่หน่อยเองเหรอ
แดดออกแล้วปู่ แดดออกแล้ว
มันว่าหน่อยหรอกมันว่าหน่อยหรอก เออปูอนันตนาคราชถึงโกธนาคราช เออ อยากเบิ่งนั่งรัก
โอ้ ขอบคุณนางรำ
อยากเบิ่งนั่งร่ำที่ไปร่ำให้ฟังว่าฉันไอ้นั่งหมาว่า เอาคดีคือกันไปคดีคือกันว่าเราต้อง เออว่าเป็นยังหรอก พ่อก็จะไปเบิ่งช้างเฉย
ปู่ <laughs> ปู่ขันนางดอกอ้อจ้ะ
เออ เอามาของผู้ใดก่อน
นางดอกอ้อคำโยธาจ้ะปู่
นางหลอกอ้อของเราพาเออ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งช้างเฉย ที่เฉยของชื่อวะ ไปเบิ่งพระถังกระต่าย พระถังกระต่ายทางหอดไทยแบบพระถังกระต่ายพุ่งไง ว่าไงจังไรโอนเงินโอนข้ามขึ้นมาให้ลูกให้หลานพูดขึ้นมาว่ามันข้ามมาบาว่าลูกเรา เออทำทองพระโลงไปเลยทองพระโลงเขาว่า เอาเอา หายไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อ
สา
เอาหายน้องไหลน้องหายุท้องไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าแล้วลูกเด้อ
ธ สาธ
หางไมุ่ดีใจลูกเอา
สาธุ
ค่ะก็ตามนั้นเนาะค่ะเนาะค่ะ แนวทาง รายวัน ปู่ก็ให้แล้วเนาะค่ะเนาะค่ะก็แนวทางวันที่หนึ่งปู่ก็ให้ไว้คือกันเนาะค่ะเนาะค่ะจั่งใดก็ เอฟ ซี เอาไปพิจารณาเด้อค่ะเด้อแตงโมพารวยก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แตงโมพารวยก็สวัสดีค่ะ